เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูการ์ตูนจบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตอบคำถามท้ายใบงานกันเลยนะคะ เรามาดูว่าลูกหมูแต่ละตัวเนี่ยเขาเลือกใช้อะไรเป็นวัสดุในการสร้างบ้านบ้างคะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะ ก็คือลูกหมูตัวสุดท้องเนี่ยเลือกใช้ฟางเป็นวัสดุ ลูกหมูตัวกลางนะคะ เลือกใช้ไม้เป็นวัสดุ และลูกหมูที่เป็นพี่ใหญ่เลยนะคะ เลือกใช้อิฐเป็นวัสดุใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นจากคำถามข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ลูกแกะสร้างบ้านโดยใช้วัสดุอะไรบ้าง ตรงนี้ให้นักเรียนแก้ไขนะคะ เป็นลูกหมูสร้างบ้านโดยใช้วัสดุอะไรบ้าง จากที่เราดูมาแล้วนะคะ วัสดุที่ลูกหมูทั้งสามตัวเลือกมาใช้นะคะ ก็จะมี ฟาง ไม้ แล้วก็อิฐค่ะ ต่อไปนะคะคำถามข้อที่สองวัสดุแต่ละชนิดที่ลูกหมูนำมาสร้างบ้าน มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เรามาดูทีละอย่างกันเลยนะคะ วัสดุชนิดแรกที่เราจะดูก็คือฟางค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ลูกหมูตัวสุดท้องใช่ไหมคะ ที่เลือกใช้ฟางมาทำบ้าน ฟางมีลักษณะยังไงคะ อ่ะเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ ส่วนวัสดุชนิดที่สองนะคะ ที่ลูกหมูเลือกมาทำบ้านนะคะ ก็คือไม้ค่ะ เอ๊ะแล้วไม้มีลักษณะยังไงนะจากที่เราสังเกตมาจากการ์ตูนของเรานะคะ อ่าไม้มีลักษณะเป็นแผ่น เป็นก้อน หรือว่าเป็นเส้นยาวๆค่ะ คำตอบก็คือ มีลักษณะเป็นแผ่นค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักหนักกว่าฟางด้วยนะคะ และวัสดุชนิดสุดท้ายที่ลูกหมูเลือกมาทำบ้านก็คืออิฐค่ะ อิฐเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนๆ แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักกว่าฟางแล้วก็ไม้ค่ะ ลักษณะเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าสมบัติของวัสดุค่ะ เพราะฉะนั้นสมบัติของวัสดุก็คือลักษณะเฉพาะตัวของวัสดุนั้นๆนะคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้วัสดุชนิดอื่นๆบ้าง ว่าวัสดุที่เราเจอในชีวิตประจำวัน หรือวัสดุชนิดอื่นๆเนี่ย เขามีลักษณะเฉพาะตัวยังไงนะคะสำหรับ
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูออฟแคทริยากันอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณครูออฟก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเช่นเคยนะคะ เพราะว่าคุณครูออฟอยู่กับทอดค่ะ
สวัสดีครับคุณครูอ๊อฟสวัสดีครับเพื่อนๆหุยกิจกรรมครั้งที่แล้วสนุกมากเลยครับถ้าได้รู้จักชนิดของวัสดุตั้งหลายชนิดแน่
เอ๊ะกิจกรรมครั้งที่แล้วเนี่ยที่ทอดบอกว่ารู้จักกับชนิดของวัสดุเนี่ยมีอะไรบ้างคะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ แล้วทอดล่ะคะรู้จักชนิดของวัสดุอะไรไปบ้าง
โหยหลายชนิดเลยครับคุณครูอ๊อฟมีผ้า ไม้ แก้ว ยาง พลาสติก โลหะ กระเบื้อง แล้วก็หินครับ
อืมครั้งที่แล้วเนี่ยเรารู้จักกับชนิดของวัสดุกันไปแล้วนะคะในครั้งนี้ค่ะเราจะมารู้จักกันค่ะว่าวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติอย่างไรค่ะ
หาสสสสมบัติของวัสดุ คุณครูอ๊อฟครับ วัสดุมีทรัพย์สมบัติด้วยเหรอครับ
สมบัติของวัสดุค่ะทอดคนละความหมายกับคำว่าทรัพย์สมบัตินะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาทำกิจกรรมด้วยกันนักเรียนแล้วก็ทอดเนี่ยจะได้รู้กันนะคะว่าสมบัติของวัสดุคืออะไร
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะ เฮ้อทารักก็คิดว่าวัสดุแต่ละชนิดมีเงินมีทองด้วย ฮ่า
เรามาอ่านชื่อกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติอย่างไร ในกิจกรรมนี้ค่ะนักเรียนกับทอสจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดกันค่ะซึ่งเราจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการสังเกตแล้วเมื่อเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนกับทอสก็จะสามารถอธิบายสมบัติของวัสดุแล้วก็จัดกลุ่มวัสดุได้ค่ะ ส่วนสิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะจะมีอะไรบ้างนักเรียนไปอ่านพร้อมๆกันกับทอสเลยนะคะ
ตุ๊กตาผ้า แท่งไม้ จานพลาสติก แก้วน้ำ ช้อนโลหะ ก้อนหิน และลูกบอลยางครับ
ในระหว่างนี้นะคะถ้านักเรียนสามารถหาสิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมนี้ได้นะคะก็อาจจะกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะเพื่อไปเตรียมอุปกรณ์กันเอาไว้ก่อนนะคะเมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด play หรือเล่นต่อได้เลยค่ะ
ทอดขอไปเตรียมก่อนนะครับ ฟิว
ส่วนสำหรับใครที่หาอุปกรณ์ไม่ได้นะคะไม่ต้องกังวลค่ะนักเรียนนักเรียนสามารถสังเกตการทำกิจกรรมแล้วก็ร่วมตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูออฟและก็ทอดได้นะคะ
มาแล้วครับคุณครูทอดเตรียมของมาครบถ้วนเลยครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะจะมีทั้งหมด แปด ขั้นตอนด้วยกันค่ะเดี๋ยวคุณครูออฟจะพานักเรียนแล้วก็ทอดทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันทีละขั้นตอนเลยนะคะเริ่มจาก หนึ่ง สังเกตวัตถุเพื่อระบุชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้นแล้วบันทึกผลค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนกับท็อตจะต้องสังเกตวัตถุแต่ละชิ้นค่ะ แล้วบันทึกว่าวัตถุชิ้นนั้นๆเนี่ยทำจากวัสดุอะไร ลงในแบบบันทึกนี้ค่ะ ในตารางช่องวัตถุนะคะ จะเป็นชื่อของวัตถุแต่ละชิ้นที่เราเตรียมกันมาในวันนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนกับท็อตจะต้องสังเกตแล้วก็บันทึกชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนั้นค่ะ จากนั้นนะคะก็สังเกตสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ เอ๊ะแล้วในช่องตารางสมบัติของวัสดุจะมีอะไรบ้าง นักเรียนไปอ่านพร้อมๆกันกับท็อตเลยค่ะ
นุ่ม แข็ง ยืดได้ ยืดไม่ได้ ใส ขุ่น ทึบ มันวาว ไม่มันวาว
เก่งมากค่ะ อ่านได้ถูกต้องเลยนะคะ ในขั้นตอนของการสังเกตสมบัติของวัสดุเนี่ย เราจะเริ่มจากสังเกตสมบัติของวัสดุว่านุ่มหรือแข็งโดยใช้มือกดค่ะ แล้วบันทึกผลนะคะ นักเรียนกับทอดทราบไหมคะว่าถ้าใช้มือกดแล้วยุบแบบนี้เนี่ย แสดงว่ามีสมบัติเป็นอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แสดงว่าสมบัติของวัสดุนั้นก็คือนุ่มนั่นเองค่ะ แต่ถ้ากดแล้วไม่ยุบแบบนี้ล่ะคะ แสดงว่ามีสมบัติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ แข็งค่ะ หลังจากที่เราสังเกตว่าวัสดุนั้นนุ่มหรือแข็งกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาสังเกตการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุกันค่ะ ว่ายืดได้หรือยืดไม่ได้ แล้วบันทึกผลค่ะ การสังเกตว่าวัสดุนั้นมีสมบัติยืดได้หรือยืดไม่ได้นะคะ ถ้าเราออกแรงดึงแล้ววัสดุยืดยาวขึ้นจากเดิมแบบนี้นะคะ แสดงว่าวัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ยืดได้ค่ะ แต่ถ้าเราออกแรงดึงแล้ววัสดุไม่สามารถยืดยาวขึ้นจากเดิมได้แบบนี้เนี่ย ก็แสดงว่ามีสมบัติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ยืดไม่ได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาสังเกตการมองเห็นสิ่งต่างๆผ่านวัสดุกันค่ะ โดยเราจะบันทึกผลว่าใส ถ้าเรามองเห็นชัดเจนนะคะ ขุ่น ถ้าเรามองเห็นไม่ชัดเจน และทึบ ถ้าเรามองไม่เห็นเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องนำวัสดุที่จะทดสอบเนี่ยมาวางคั่นระหว่างตากับสิ่งของ แล้วมองไปที่สิ่งของผ่านวัสดุนั้นๆกันนะคะ แล้วสังเกตกันค่ะว่าถ้ามองเห็นสิ่งของได้ชัดเจนแบบนี้ แสดงว่าวัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ใสค่ะ แต่ถ้ามองเห็นสิ่งของไม่ชัดเจนแบบนี้ล่ะคะ แสดงว่าวัสดุนั้นเนี่ยขุ่นนะคะ หรือถ้ามองไม่เห็นสิ่งของเลยแบบนี้ แสดงว่าวัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุนั้นทึบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาสังเกตผิวของวัสดุกันค่ะว่า ผิวมันวาว หรือไม่มันวาว แล้วบันทึกผลค่ะ การสังเกตว่าวัสดุนั้นมีสมบัติมันวาว หรือไม่มันวาว ทำได้โดยการดูที่ผิวของวัสดุนะคะนักเรียน ถ้าผิววัสดุมีลักษณะขึ้นเงาเป็นมันวาวแบบนี้ แสดงว่าวัสดุนั้นมีสมบัติเป็นอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ผิวมันวาวคล้ายแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าผิววัสดุนั้นนะคะ ไม่มีลักษณะเป็นมันวาวหรือว่าผิวด้านคล้ายแบบนี้นะคะ แสดงว่าวัสดุนั้นมีสมบัติผิวไม่มันวาวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราใช้มือกดออกแรงดึง มองสิ่งของผ่านวัสดุ แล้วก็มองผิวของวัสดุ เพื่อที่จะสังเกตสมบัติของวัสดุกันไปแล้วนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอตก็ลงมือทำกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือใช้ประสาทสัมผัสสังเกตสมบัติอื่นๆของวัสดุแล้วบันทึกผลค่ะ นักเรียนแล้วก็ทอตเรียนกันมาแล้วใช่ไหมคะว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ทอตตอบได้ไหมคะ
ได้ครับ ประสาทสัมผัสก็มี ตาดู หูฟัง จมูกดมกลิ่น ลิ้นชิมรส แล้วก็กายสัมผัสครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ในการสังเกตสมบัติของวัสดุนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอตจะต้องเลือกใช้ประสาทสัมผัสให้เหมาะสมและปลอดภัยด้วยนะคะ เช่น วัสดุบางชนิดค่ะ อาจจะมีสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้จมูกดมกลิ่น ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ หรือวัสดุบางชนิดไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ถ้าเราใช้ลิ้นชิมรส ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนแล้วก็ทอตจะต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ โดยอาจจะปรึกษาผู้ปกครองก่อนที่จะลงมือสังเกตวัสดุนั้นๆค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนแล้วก็ทอตรู้จักความหมายของคำต่างๆที่เป็นสมบัติของวัสดุกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นนุ่ม แข็ง ยืดได้ ยืดไม่ได้ ใส ขุ่น ทึบ มันวาว และไม่มันวาวค่ะ
ทอดเข้าใจแล้วครับ
นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ เพื่อใช้บันทึกผลในระหว่างที่ทำกิจกรรมด้วยตนเองได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอตเข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรม แล้วก็เตรียมสิ่งที่ต้องใช้กันมาแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนที่เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะคะ ก็สามารถกดพักหรือ pause วิดีโอค่ะ เพื่อลงมือทำกิจกรรมตามขั้นตอนกันได้เลยนะคะ เมื่อทำกิจกรรมแล้วก็บันทึกผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กด play หรือเล่นต่อเพื่อมาเรียนรู้กันต่อได้เลยค่ะ แต่สำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำกิจกรรม แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆกับคุณครูออฟและทอดได้เลยค่ะ
เย้
เรามาเริ่มจากวัตถุชิ้นแรกเลยนะคะ นักเรียนกับทอดลองสังเกตวัตถุชิ้นนี้ดูสิคะ ว่าวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุนี้เนี่ยคืออะไรเอ่ย วัสดุนี้เนี่ยมีสมบัติเป็นอย่างไรคะนักเรียน ทอดตอบว่าอะไรคะ
ตุ๊กตาผ้าทำจากผ้าครับ ผ้านุ่ม ยืดได้ ทึบ ผิวไม่มันวาวครับ
ถูกต้องค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ เรามาลองสังเกตด้วยกันนะคะว่าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใด แล้ววัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ ทอนล่ะคะ
แท่งไม้ทำจากไม้ครับ ไม้แข็ง ยืดไม่ได้ ทึบ ผิวไม่มันวาวครับ
วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ เรามาสังเกตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดคะนักเรียน และวัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรเอ่ย นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ ถอนล่ะคะ
จานพลาสติกทำจากพลาสติกครับ พลาสติกแข็ง ทึบ ยืดไม่ได้ ผิวไม่มันวาวครับ
วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดเอ่ย แล้ววัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ เรามาดูคำตอบของทอสกันนะคะว่าเหมือนกับนักเรียนหรือเปล่า
ช้อนโลหะทำจากโลหะครับ โลหะ แข็ง ยืดไม่ได้ ทึบ ผิวมันวาวครับ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ แล้ววัตถุชิ้นต่อไปเนี่ยคืออะไรนะ เรามาสังเกตไปพร้อมกันเลยค่ะ วัตถุชิ้นนี้ทำจากวัสดุชนิดใดคะ แล้ววัสดุนี้เนี่ยมีสมบัติเป็นอย่างไรเอ่ย นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ ทอนล่ะคะ
แก้วน้ำทำจากแก้ว แก้วแข็ง ยืดไม่ได้ ใส ผิวไม่มันวาว
ถูกต้องค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ วัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดคะนักเรียน และวัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรเอ่ย นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ เอ๊ะแล้วทอสจะตอบเหมือนกับนักเรียนไหมเอ่ย ลองมาดูคำตอบของทอสกันนะคะ
ลูกบอลยางทำจากยาง ยาง นุ่ม ยืดได้ ทึบ ผิวไม่มันวาวครับ
ถูกต้องค่ะ วัตถุชิ้นต่อไปนะคะ เรามาลองสังเกตด้วยกันนะคะว่าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำจากวัสดุชนิดใด แล้ววัสดุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบกันว่าอะไรบ้างคะ ทอสล่ะคะ
ก้อนหินทำจากหิน หิน แข็ง ยืดไม่ได้ ทึบ ผิวไม่มันวาวครับ
ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราสังเกตสมบัติของวัสดุกันไปครบแล้วนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นั่นก็คือ ร่วมกันอภิปรายสมบัติที่เหมือนกันและต่างกันของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ หลังจากที่เราสังเกตสมบัติของวัสดุกันไปแล้วนะคะ นักเรียนพบว่ามีวัสดุใดบ้างคะที่มีสมบัติเหมือนกัน ทอนล่ะคะ
อืมทอดว่าผ้าแล้วก็ยางเนี่ยมีสมบัติของวัสดุที่เหมือนกันนะครับ คือนุ่มครับ ส่วนวัสดุที่มีสมบัติแข็งก็มีไม้ พลาสติก โลหะ แก้ว หินครับ เพื่อนๆคิดเหมือนทอดไหมเนี่ย
อืม แล้ววัสดุชนิดใดเอ่ยที่มีสมบัติทึบ ท้อตอบว่ายังไงคะ
อ่ะเออ ขอคิดก่อนนะ อ๋อ ไม้ พลาสติก หิน โลหะครับ
อืม ยังมีวัสดุชนิดใดอีกบ้างคะ นักเรียนช่วยทอดคิดหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ผ้ากับยางเนี่ยในกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นวัสดุที่มีสมบัติทึบเหมือนกันค่ะ คราวนี้นะคะ หลังจากที่เราอภิปรายถึงสมบัติที่เหมือนและต่างกันของวัสดุแต่ละชนิดกันแล้วนะคะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือเลือกสมบัติของวัสดุที่เหมือนกันมาหนึ่งสมบัตินะคะ และจัดกลุ่มตามสมบัตินั้น บันทึกผลและนำเสนอค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ไปดูเขาทำกิจกรรมกันมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเลือกสมบัติของวัสดุมาจัดกลุ่มนะคะ การจัดกลุ่มก็คือการเอาสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยเอาไว้ด้วยกันนะคะ สมบัติที่เราดูมานะคะ มีทั้งความแข็ง ความนุ่ม ความใส ความขุ่น ความทึบ ยืดได้หรือยืดไม่ได้นะคะ เราจะเอาสมบัติเหล่านี้มาจัดกลุ่มของวัสดุว่าเราจะจัดได้กี่กลุ่มนะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนเลือกความใสขุ่นหรือทึบ นักเรียนก็จะจัดกลุ่มของวัสดุได้ทั้งหมด สาม กลุ่ม แล้วอย่าลืมเขียนด้วยนะคะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือถ้านักเรียนจะจัดตามความแข็งความนุ่มนะคะ นักเรียนก็จะจัดกลุ่มของวัสดุได้ สอง กลุ่มอ่ะแล้ววัสดุที่มีมีสมบัติแข็งได้แก่อะไรบ้าง วัสดุที่มีสมบัตินุ่มได้แก่อะไรบ้าง อย่าลืมเขียนมานะคะ ในหน้านี้นะคะขอให้นักเรียนนะคะ เขียนเพิ่มลงไปในใบงานใบสุดท้ายที่มีที่ว่างอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเราจะเอาผลที่ได้เนี่ยมาอภิปรายร่วมกันในครั้งต่อไปนะคะ ว่าทำไมนักเรียนถึงเลือกจัดกลุ่มตามวัสดุแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ